รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปร่วมนุ่งโจงแต่งไทยสร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทยของคนลพบุรีกันในโครงการผู้ว่าลพบุรีพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันพระเสาวนะหรือวันพระนะครับวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่วัดตะลุงตำบลตะลุงอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีจัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระครูพิทักษ์ปริยัติกิจรองเจ้าคณะอำเภอเมืองรูปที่หนึ่ง เจ้าวาดวัดตะลุงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางภักจีราแป้นแก้วรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกันนุ่งโจงแต่งไทยหิ้วปิ่นโตอาหารข้าวหวานมาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และฟังธรรม พระเทศนาจากนั้นประธานได้นำส่วนราชการร่วมกันปลูกต้นพิกุลหนึ่งต้นซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรียังกล่าวว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีได้เข้าวัดทำบุญฟังธรรมเทศนาตามวิถีของชาวไทยพุทธและเข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาน้อมนำหลักธรรมคำสอนไปใช้ในการส่งเสริมและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมประจำตนพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานให้ดีขึ้นเป็นการส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งประเพณีการทำบุญตักบาตรให้สืบต่อไปซึ่งจังหวัดลพบุรีได้กำหนดกำหนดจัดขึ้นทุกวันพระตามวัดต่างๆเพื่อให้ส่วนราชการพระพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญอย่างทั่วถึงและจังหวัดลพบุรียังได้ส่งเสริมให้การแต่งไทยด้วยการนุ่งโจงเพื่อเป็นการสร้างอัตลักษณ์และเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีที่มีมานานอีกด้วยสำหรับนี่คือบรรยากาศของการแต่งไทยนุ่งโจงเข้ามาทำบุญตักบาตรที่วัดนะครับซึ่งก็ถือเป็นประเพณีสืบทอดกันมาของชาวไทยพุทธนะครับที่ได้มีการร่วมกันทำบุญในวันพระซึ่งได้มีการส่งเสริมให้มีการนุ่งโจงแต่งไทยเพื่อสร้างอัตลักษณ์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนลพบุรีเพื่อมาทำบุญที่วัดฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อเป็นอัตลักษณ์และเป็นการสร้างสิ่งดีๆให้กับเยาวชนหรือลูกหลานได้เห็นนะครับหนึ่งในอดีตนี้ลูกหลานหรือเด็กๆเยาวชนก็จะเข้าวัดทำบุญตามปู่ย่าตายายแต่ในช่วงหลังมานี้ก็จะขาดหายไป ซึ่งจังหวัดลพบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้นำประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆด้วยการแต่งไทยนุ่งโจงมาทำบุญที่วัดเพื่อเป็นอัตลักษณ์และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีและมาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระภิกษุสงฆ์กันซึ่งถือเป็นกิจกรรมดีๆที่ทำกันในวันพระที่จัดขึ้นในทุกวันพระของจังหวัดลพบุรีซึ่งก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละวัดว่าวันนี้วันพระนี้จะไปที่วัดไหนวันพระต่อไปจะไปวัดที่ไหนกันซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีและเป็นอัตลักษณ์ที่ดีของจังหวัดลพบุรีที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มีการจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ดีๆเพื่อให้กับคนลพบุรีได้สืบทอดและสืบสานกันต่อไป